แล้วSUMSAROOPในวันนี้เราจะมาสรุปซีรีส์ Skibidi Toilet มาต่อกันใน Season 17 ตอนที่ 51 ภาพอยู่ในมุมมองของ Upgrade Titan Cameraman ที่กำลังบินว่อนไปทั่วเมือง เพื่อกำจัดพวก Skibidi Toilet ตั้งแต่ยิง Giant Skibidi Toilet เหยียบ Spider Skibidi Toilet ยิง Dual Malform Strider Skibidi Toilet แต่ก็มี Giant Dual Laser Skibidi Toilet อยู่ตัวหนึ่งที่มันสามารถบล็อกการโจมตีได้จน Upgrade Titan Cameraman ต้องใช้ Mechanical Hammer ตีจนเกราะแตก แล้วพ่นไฟออกจากอกเผาจนเห็นหัวกะโหลก หลังจากนั้น Upgrade Titan Cameraman ได้ยิงใส่ Flying Giant Rocket Launcher Skibidi Toilet แต่มันก็หลบได้ Upgrade Titan Cameraman บินไปเกาะแล้วเหวี่ยงกระแทกพื้น ยิงใส่เผาไฟ มันก็ยังไม่ตาย จน Upgrade Titan Cameraman จำเป็นต้องดึงตุ่มกดชักโครกจากนั้น Upgrade Titan Cameraman ก็ได้วาง Double Puncher Cameraman ลงบนตึกเยี่ยม จากนั้นฝูงเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet ก็บุกมา เข้ามาเลย ต่อมาตอนที่ 52 มือซ้ายขาด โดย Dual Blade Skibidi Toilet ขออนุญาตปิดชีวิตนะครับ แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ Spider Skibidi Toilet บินตก ก่อนที่ Double Puncher Cameraman จะโดดมาปั๊ม Dual Blade Skibidi Toilet ลงโลง ตอนนี้เขามี jetpack แล้วนะครับ ก่อนที่ Camera เฮลิคอปเตอร์ 2 ลำกำลังจะมาลงจอด โดยที่เฮลิคอปเตอร์ Spider Skibidi Toilet กำลังจะเข้ามาโจมตี ก็โดน Upgrade Titan Cameraman เหวี่ยงไปจนระเบิด ทีม Medic Cameraman ลงจาก Camera เฮลิคอปเตอร์ลงมาเพื่อซ่อมแซมพรรคพวก ตัวละครใหม่ปรากฏตัว Double Puncher Cameraman มอง Black Camera Woman นี่ 2 นิ้วโป้ง ทันใดนั้น พวก Regular Guard Skibidi Toilet จำนวนมากกำลังเข้ามา Double Puncher Cameraman เตรียมอาวุธ และแล้วความสามารถของเธอได้ปรากฏ Black Camera Woman นับศัตรู ไฟกล้องเปลี่ยนเป็นสีแดง ล็อกเป้าหมาย ยิงลูกดอก ระยะของเธอไกลมาก เยี่ยม ต่อมาตอนที่ 53 สถานการณ์ตึงเครียด ฝ่าย Cameraman เริ่มติดอาวุธ ลาดตระเวนกำจัด Skibidi Toilet ที่นำทีมโดย Upgrade Titan Cameraman และ Double Puncher Cameraman หลังจากนั้นร่าง Flying Grid Skibidi Toilet ปรากฏตัว ก่อนที่จะปิดไปหนึ่งชีวิต แต่มันทำได้เพียงแค่มาปั่นป่วนเท่านั้น ก่อนที่มันจะ teleport หนีไป Upgrade Titan Cameraman ประกาศเคลื่อนพล ฝ่าย Cameraman ติดปืนพร้อม plasma tank ติดเกราะหนาเคลื่อนที่ แล้ว Season 17 ก็จบลง หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเรา SUMSAROOP หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ